รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุจะผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้เกิดขึ้นให้ได้ ระบุเป็นความต้องการและเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน และจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
จากหน่วยงานรัฐบางหน่วยการคัดค้านจากบางกลุ่ม
ยอมรับว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
บางคนอยู่บนหอคอยอ่ะ
ถูกคัดค้านจากหลายหน่วยงานที่ระบุว่าเศรษฐกิจยังไม่วิกฤต
มันไม่ได้ลงมาสัมผัส กับพี่น้องประชาชนเหมือน
ถึงขั้นต้องแจกเงิน
วันนี้เขามองว่ามันไม่มีความจำเป็น
อย่างไรก็ตามผู้คัดค้านไม่ได้ลงมาสัมผัสกับชาวบ้าน
คะแนนซื้อพี่น้องประชาชนกี่สตางค์กี่
ไม่เหมือนกับนักการเมืองที่อยู่กับชาวบ้าน
ตบกระเป๋าตัวเองดูสิ
และรู้ดีว่าขณะนี้เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่
มันมีไหม
ดังนั้นโครงการดังกล่าวจะทำให้ประชาชนนำเงินไปต่อยอดธุรกิจเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่า วันนี้เนี่ยถ้าเขาไม่เข้าใจ สิ่งที่พวกผมต้อง
และรัฐบาลก็จะเดินหน้าผลักดันเรื่องนี้ให้ได้
เขาบอกว่าไม่ให้แจกเขาบอกว่าให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางคือคนจนคนทุกข์ยากที่สุดเท่านั้น แต่รัฐบาลยืนยันว่าเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการออกเงินดิจิตอลให้กับคนห้าสิบล้านคน หนึ่งหมื่น บาท สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนหลายคนคิดแล้วว่าจะเอาไปต่อยอดจะไปทำอาชีพ มีหนึ่งคนก็หมื่นบาทครอบครัวมีห้าคนก็ห้าหมื่นบาทมันพลิกชีวิตมันเปลี่ยนชีวิตไปซื้อปัจจัยการผลิตไปทำการเกษตรไปลงทุนทำร้านอาหารนี่มันเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่เรารัฐบาลกำลังจะมอบให้ ถ้าเขาไม่เข้าใจพวกผมก็ต้องทำความเข้าใจ แต่ ไม่นานเกินรอมาช้าแต่มาชัวร์ หนึ่งหมื่นบาทต้องถึงมือพวกท่านทุกคนให้ได้